สวัสดีครับ วันนี้จะมาปลด FRP นะครับ ตัว Redmi 9T นะครับ เป็น CPU Qualcomm Snapdragon นั่นเอง โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ก็เปิดโปรแกรม Unlocktool ขึ้นมา เพราะเราจะใช้ tool นี้ในการปลดนะครับ Unlocktool นะเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เอาเวอร์ชันล่าสุดเลย เสร็จแล้วล็อกอินโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาปลด FRP กัน รอโปรแกรมโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค โปรแกรมมาแล้วนะครับ ล็อกอินครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเข้าไปที่หัวข้อโปรแกรมเลยก็คือหัวข้ออะไรครับ หัวข้อ Xiaomi นะครับ อ่ะ โปรแกรมก็ทำการอัปเดตสักครู่หนึ่ง โอเค มันไปเปิดอีกหน้าต่างจอหนึ่งผมย้ายมาก่อน โอเค มาละ นะครับ ก็เข้าไปให้ถูกต้องครับ ก็เครื่องมารุ่นไหนก็เข้าไปรุ่นนั้นนะครับ แล้วก็เลือกรุ่นให้ถูกนะครับ กดคลิกแล้วนะครับ สังเกตว่ากดคลิกแล้วไม่มีอะไรเลย ให้เลือกไปที่ Security ครับ แล้วเลือกรุ่นให้ตรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรครับ Redmi 9T นะครับ เจอละ 9T แต่ว่า 9T ตรงนี้สังเกตดีๆ เป็น CPU MTK นะครับ ดังนั้น Redmi 9T มี 2 CPU นะครับ ตัวนี้ CPU MTK ตัวนี้เป็น CPU Qualcomm Snapdragon นะครับ หรือว่า ใช้ EDL Mode นั่นเองในการปลดนะครับ กดไปที่รุ่นนี้ครับ สังเกตนะครับอันไหนคือสีเทาคือไม่รองรับ อันไหนคือสีขาว อันไหนนั้นก็คือรองรับนะครับ ในโหมดนี้นะครับ ในโหมด EDL นะครับ สังเกตนะครับนำหน้ามันจะเขียนว่าอะไร EDL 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 แสดงว่าเราต้องปลดในโหมด EDL แน่นอนนะครับ จุดจ้ำ EDL ตรงไหนนะครับ รุ่นนี้ผมเปิดมาให้ดูแล้วนะครับ จุดนี้เลย ผมทำภาพไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ 2 จุดนี้ เราจะจิ้ม 2 จุดนี้นะครับ เข้าหากันโดยใช้แหนบ จิ้มเข้าหากันแล้วเสียบสายทางก้นชาร์จนะครับ แล้วก็ทำซอฟต์แวร์นะครับ เรา เปิดหน้า driver ไว้เสมอนะครับ ช่างมืออาชีพนะครับ ควรเปิดหน้านี้ไว้เสมอ เพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรจะได้แก้ไขได้ง่ายนะครับ โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้ว โปรแกรมเปิดไว้รอ driver คราวนี้เรามาจ้ำกันเลยนะครับโอเค ดูตามวิดีโอนะครับ กล้องนิดนึงนะครับ โอเค ผมจะจิ้ม 2 จุดเข้าหากัน โอเค driver เด้งแล้วปล่อยมือเลย เห็นไหมครับ ได้ยินเสียง driver มาแบบนี้นะครับ ปล่อยได้เลยนะครับ ตอนนี้พร้อมที่จะปลดแล้วนะครับ ก็ไปที่โปรแกรม Unlocktool เหมือนเดิมนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เราเลือกอะไรไว้ครบหมดแล้ว พร้อมที่จะปลดแล้ว ก็กดเลยครับ Erase FRP ครับ Erase FRP คือการปลด Gmail กดไปเลยครับ แล้วดูว่ามันจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้ไหม เชื่อมต่อได้ครับ นะ ผ่านปกติ อันนี้คือผ่าน แต่ครั้งแรกที่ผมทำไม่ผ่าน มันจะขึ้นว่า retrieve data fail มันจะ fail บรรทัดเนี้ย fail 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 ตลอด เป็นเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องเปิด VPN ด้วยนะครับ ให้โหลดโปรแกรมนี้มาครับ นี่ Turbo VPN นะครับ แล้วจะปลดทีเดียวได้เลยนะครับ พิมพ์นะครับ Turbo VPN for PC นะครับ ตัวนี้คือทาง Unlocktool เองเขาแนะนำไว้สำหรับคนที่ไม่สามารถ retrieve data ได้นะครับ ตรงนี้นะ มันจะขึ้น fail ตลอดทำไงก็ fail ให้โหลดโปรแกรมนี้มาครับ แล้วอ่ะเดี๋ยวผมโหลดให้ดู Google ดูไหนละ for PC ครับ โหลดอันแรกเลยนะครับ โหลดอันแรกเลย กดคลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดครับ ฟรีดาวน์โหลด กดมาเลยครับ แล้วติดตั้ง ติดตั้งนี้แค่ดับเบิลคลิกครับ คงไม่ต้องสอนนะครับ ดับเบิลคลิกกด next อย่างเดียวไม่ต้องเลือกอะไร แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ให้เลือกค้นหาตรงนี้เป็น United นะครับ อันอื่นมันเสียตังค์ไง United States มันฟรีนะ มันเขียนว่าฟรี ดังนั้นเราเลือก United States ปั๊บ แล้วทำการ Connect ก่อนหน้านี้ผม Connect ไว้แล้ว มันเลยทำทีเดียวผ่าน เห็นไหมครับ Erase FRP โอเคนะครับ Link Info Fail ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้า Erase FRP เนี่ยมันผ่านก็คือผ่านนะ ง่ายนะ ไม่ยาก แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว reboot โอเค คราวนี้แล้วก็ประกอบเครื่องส่งงานได้เลยนะครับสำคัญคือตัวนี้นะ ระหว่างที่มัน connecting เนี่ยเรารอก่อนนะ รอให้มันเชื่อมต่อกันได้ success ก่อนนะครับ แล้วค่อยกด Erase FRP นะครับ สมมุติถ้าทำไม่ได้จริงก็จิ้ม EDL point ซ้ำใหม่ จุดจิ้ม EDL ซ้ำใหม่ แล้วก็ปลดใหม่ หลังจากที่เรา connecting นะครับ Turbo VPN กับ United States เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าทำแล้วก็จบรอบเดียวนะครับ แต่ถ้า reboot ใหม่มายังทำไม่ได้อีกก็เปิด VPN ใหม่นะครับ อ่ะโอเค รอมัน connect แป๊บหนึ่ง ให้ดูว่า connect เสร็จแล้วมันเป็นยังไงเฉยๆจริงๆอะตอนนี้ปลดหลุดไปแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ Erase FRP หลุดไปแล้วนะครับ อันนี้มาย้อนดูสำหรับคนที่เกิดปัญหามัน retrieve data เนี่ยแล้วมันไม่ผ่านนะครับ มีหลายประเทศครับ VIP ทั้งนั้นเลย เราเอาประเทศที่ฟรีแล้วกันนะครับ เนี่ยมันก็มีประเทศฟรีอยู่ 4 ประเทศเยอรมัน อินเดีย สิงคโปร์นะครับ ถ้าเรากดปั๊บไปที่อื่นปั๊บมันก็จะทำการสวิตช์นะครับ VPN ไปประเทศอื่นใหม่นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีตัวเลขวิ่งแหละประมาณนี้เนี่ยอย่างเงี้ยคือเรียบร้อยละ IP แบบนี้ อันนี้โหลดแบบนี้นะครับ ก็ไปลองใช้กันดูนะ แค่นี้เองก็สามารถจัดการได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่คือแนะนำวิธีการปลดล็อก Gmail หรือ FRP ของ Xiaomi CPU Qualcomm รุ่นอื่นก็ทำหลักการเดียวกันไม่ว่าจะเป็น CPU อื่น เช่น Redmi 8A เป็น EDL นะ เห็นไหมมันจะบอกชื่อ CPU อยู่ แล้วก็กดทำหลักการเดียวกันแค่นั้นเอง โอเคนะครับ แนะนำแล้วอย่างละเอียดตั้งแต่เรื่องดู driver นะครับ แล้วก็เรื่องทุกอย่างเลยนะครับ driver หลุดไปแล้วมันสั่ง reboot แล้ว ตั้งแต่ฟังก์ชันโปรแกรมรวมถึงการตั้งค่า VPN ด้วยนะไปปรับใช้กันดูนะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ